โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมเนี่ยทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะก็อยู่กับผมนะในรายการ FolkGamerTV กันอีกเช่นเคยนะผม วันนี้นะก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ กันอีกแล้วนะครับผมโปรโมทเซิร์ฟของ ZENOACE นะครับผม ซึ่งZENOACE นี่เขามีช่อง YouTube ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นYouTube ของ ZENOACE นั่นแหละเดี๋ยวผมแปะ เขาเรียกอะไรนะ แปะลิงก์ YouTube เขาไว้แล้วกันนะครับผมโอเค ก็เซิร์ฟของ ZENOACE ครับมีชื่อว่า Overcraft PE by ZENOACE Gamer นั่นเองนะผม ซึ่งมี2เซิร์ฟนะครับผมนี่ฮะมี2เซิร์ฟ แต่อีกเซิร์ฟนึงผมเข้าไม่ได้นะผมก็เลยมาเล่นเซิร์ฟนี้นะฮะก็จะเข้ามาได้นะผมแล้วก็เมื่อกี้อัดไปแล้ว1รอบนะแต่ fail นะผมพ่อแม่งมาทักนะฮะโอเค โอเคครับผม เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยนะผมว่าเซิร์ฟนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมโอเค ก็ถ้าอยากได้IP นี้เนี่ยก็อยู่ใต้ description แล้วก็อยู่บนหน้าจอนี้เลยนี่ครับผม โอเคครับผม แล้วก็ เมื่อคุณเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะให้คุณนะฮะสมัครใช่ไหมฮะก็ทับ register ไปนะครับผมregister ตามด้วยรหัสอะไรก็ได้นะ6ตัวครับผมแล้วก็ login นะผมคือเข้าครั้งที่2อ่ะ เข้าครั้งที่2แล้วก็มา login นะฮะอย่างนี้นะผม ชื่ออะไรนะ ไม่บอกดีกว่าครับ โอเค login รหัสที่คุณ register ไปนะผมแล้วก็เข้าครั้งที่3เนี่ย มันจะ เขาเรียกอะไร มันจะ เข้าโดย IP นะผมไม่เชื่อเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ โอเค เซิร์ฟอย่าเต็มนะโอเคครับ เข้าด้วย IP นะครับผมนี่เป็นไงล่ะ you are logged in by IP ครับผมประมาณนี้ครับผมก็ดีมากเลยนะฮะ แล้วก็ plugin ของเซิร์ฟนี้เนี่ยมันมีนี่ด้วยครับนี่นั่งนี่ ค่อนข้างชอบเลยทีเดียวครับผม แล้วก็มี TS3 ด้วยนะเซิร์ฟนี้เดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อนโอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนนี้ของส่วน parkour กันเลยนะผม parkour in tree นะฮะ parkour ในต้นไม้นะผมก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราขอปรับอันนี้ก่อน โอเคครับ โอเค นี่ครับ parkour ในต้นไม้นะผมซึ่งผมขอไม่ parkour แล้วกันนะเสียเวลานะครับผม โอเคมาดูส่วนของตรงนี้ครับก็คือ ไอ้ ดินเนอร์ครับ ดินเนอร์โรแมนติกนะครับผม สามารถนั่งได้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมไปนั่งกับเขาก่อน เอ้ยโยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพวก ตอบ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  เฮ้ยนั่งได้ตรงเนี้ย โอเคครับผม ก็มาดูส่วนของเขาวงกตกันบ้างนะครับผม อันนี้มาดูกฎการเล่นครับ กดอะไรวะ อะไรวะงง กดย่องตลอดครับ ใช้มุมมองหนึ่งขอให้สนุกครับ โอ้ยแหลกแหลกแหลกขออภัยครับผมมันจะมีคนโปรนะฮะโอเค ซึ่งผมรู้แล้วนะทางมันไปทางไหนนะครับผม โอเค คือไง คือเข้าไปถึงจุดแบบ อะไรนะ จุด ถึงแล้วเนี่ยมันจะ แบบเสียใจมากครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะเปิบ เปิบ นี่ครับ มันจะบอกว่าคุณมาถึงได้ คุณโคตรเกย์ ลงไปตายกับสปาครับ <laughs> คือโคตรจังไรครับ นะฮะโอเคก็แล้วแต่ครับถ้าอยากเล่นก็ไปนะครับผม โอเค มาดูส่วนของ kit PVP กันบ้างนะครับผม มาดูฝั่งซ้ายมือครับ ก็คือ Top Kill ครับผมก็คือสกอร์ครับ สกอร์คนที่ kill มากที่สุดนะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าพี่ครับผมฆ่าไปได้เท่าไหร่ก็ทับ KR ครับผม KR นะฮะ มันก็จะบอกสกี ลิ้นมันนะครับ บอกการฆ่าของเรานะผมก็คือ point เนี่ย เห็น point ไหมฮะ6,700นะผม แต่พวกนี้มันมี 10,000 กันนะฮะโอเค แล้วก็เช็คเงินก็กดไปครับผม ผมมีอยู่380นะฮะ โอเค แล้วก็มาส่วนของ VIP ครับ เดี๋ยวนั่งแป๊บ VIP ครับ150 TrueMoney ครับผม แล้วก็ยศ YouTube ครับ2,000 sub บวกนะครับผม 2,000 sub ขึ้นนะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายกันเลยนะครับผม อันนี้นะครับเป็น ของฟรีนะครับผม เป็น kit ฟรีนะ kit ฟรีแล้วกันผมอ่านชื่อมันไม่ออกอ่ะ basic นะฮะ basic นะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ ของตามในรูปนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็ Swordman นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ King นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ อันนี้เป็นของ YouTube กับ VIP นะครับผมชายชายใช่ไหมชิว ชิวชิวหรือชายวะชิว ชิวใช่ปะอ่านว่าชิวแล้วกันนี้ก็ Warrior อันนี้ก็ Grey นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป เล่นกันเลยครับผม ก่อนจะเล่นนะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าผมใช้ดาบตีนะผมเขาก็บอกอยู่นะว่า อย่าใช้ดาบตีกด อย่าใช้ดาบกดป้ายนะผม กดป้ายไหนก็ได้ YouTube by ZENOACE ครับผม กดป้ายครับผม มันก็จะมี spawn นะ บอกอะไรบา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 ไปนะผมก็ดูเดี๋ยวเรามาดู map นะฮะ ประมาณนี้ครับผม map นะฮะโอเค แล้วก็มีไอ้พวกเด็กเวรนะชอบดักนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ PVP กันบ้างนะฮะโอเค ปรับมุมมองนี้แล้วกันนะครับ ฮึบไปแล้ว โอเค ถ้า lag ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ไอ้พวก แล้วก็เวลาตีเซิร์ฟนี้ครับมันจะมีเลือดบอกนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบดีมากนะฮะ โอเคแล้วก็อันนี้ครับก็ นี่คือการ support นะฮะ support อีครับ นี่คือการลัดนะฮะ เออเออเออตายไปดีเออเออ blacklist blacklist ใจเย็น แบ็คลิสใจเย็นแบ็คโอ้โหโปโปครับโปโปครับโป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 เอ้ยเออโอ้โหตีโคตรไกลครับนี่ครับ จำชื่อไว้ครับเนี่ยโอเค เชี่ยแม่งโปนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวไปเล่นอีกสักตาหนึ่งนะผมสนุกมากครับ ก็ มาเจอผมได้นะครับในเซิร์ฟนี้ผมชื่อว่าอะไรวะชื่อมิเตอร์ปะ จุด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  โดนบล็อกแชทครับ ผมชื่อมิสเตอร์คีโฟกเซอร์นั่นเองเนี่ยครับผมเนี่ยมิสเตอร์คีโฟกเซอร์ตรงนี้นะฮะ ก็ถ้ามาเข้ามาเจอทักได้นะครับผมโอเค ก็อย่าลืมทักกันละนะครับผมโอเค แล้วก็จะมีไก่ฮะไก่ล่าท้าให้ฆ่านะครับผม ก็ฆ่าเขาไปครับนะเฮ้ยเสือกไอ้ซาด ของโฮกครับของโฮก ของโฟกครับอย่ามายุ่งครับ แล้วก็ถ้าใครติดอันนี้นะฮะติดอันเนี้ยเดี๋ยวแป๊บ ติดไฟเนี่ยก็มันจะมีน้ำให้มาดับตรงนี้ครับผมแล้วก็ ถ้าใครติดไฟเนี่ยแล้วโดนเราแล้วโดนเขาตีเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไร เราจะติดไฟไปด้วยนั่นเองเนี่ยผมแล้วใครมันมาติด stun แถวนี้วะ The fuck อ่ะ The fuck ใครมาล่องหนแถวนี้ครับ ใครมาล่องหนแถวนี้วะนะครับผม โอเคครับนี่คือการ support นะฮะ นี่คือการ clean up นะฮะเอ้ยโอ้โหใจเย็นพวก โอ้ยโอ้ใจเย็นใจเย็นเน็ต lag ครับเน็ต lag เน็ต lag ครับเน็ต lag เน็ต lag ครับ ตายไปครับผมโอเคเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะฮะขอทับ list ก่อนนะฮะผม list โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูชื่อครับว่าใครมันหายตัววะ ZENOACE เหรอ ZENOACE owner ไม่อยู่นี่นะหรือว่าอยู่วะช่างมันครับ โอเคก็ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมจะกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับผม นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะไปบน Facebook ของคุณกันด้วยนะครับผมเพื่อ แบ่งปันเซิร์ฟเวอร์นี้ให้เพื่อนที่เล่น Minecraft นะครับผมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้กันด้วยนะผมซึ่งเป็นเซิร์ฟแนว PVP ครับผมแล้วก็ หรือว่าแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้ครับผมโอเค เดี๋ยวผมก็ไปตอบเองนะครับผมไปตอบคำถามเองนะฮะแล้วก็ถ้าครบ 400 sub นะผมก็เดี๋ยวผมจะแจก จะแจก 50 ทูนะฮะ1ใบครับผมเป็นการสุ่มนะฮะ โอเคครับผมก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะผมงั้นไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ